แต่พี่บิน
ผมจะไม่พูดว่าใครแล้วกันที่หอบนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับลูกเดียว
สีน้ำเงินนำไปก่อนแล้วฮะตอนนี้
ตาออมว่างครับส่งให้ตาออมได้เลยครับนั่นแหละครับ
เอ้าล้มยังทัน
ได้อยู่ จานว่าไงครับจาน
คือผมว่าเทคนิคการครอบครองบอลที่ดีของการเล่นแชร์บอลครับให้มีเพลงเรือกล้วยเขามีไว้ขี่ไว้ในหัว
เฮ้ยยังไงครับ
แล้วก็วนไปข้าง
ที่จะออกมาสร้างสีสันกันในช่วงพักครึ่งแบบนี้ครับพี่ดาว
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่แน่ใจว่าพิธีกรสนามเราพร้อมหรือยังนะคะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับต้าห์อู๋และคริสตี้ ค่ะสองคนนี้มาเจอกันไม่รู้ว่าใครจะหยุดพูดก่อนเลยนะคะ
เดินแรงใส่กันแล้ว
สองคนพูดสูงคนตาย
คนที่บอกว่าจะให้ผมทำอีเวนต์นี้ได้
แต่ตอนนี้ช่วยพูดหน่อยนะคะ
ขอเสียงกองเชียร์เอาเลนบอลเตอร์หน่อยนะ
บูเดวิลขอเสียงหน่อยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เยี่ยมเยี่ยม
เบามากเบามากขอเสียงโอเลนบอลเตอร์หน่อยแล้ว
เฮ้ยบูเดวิลบูเดวิล เฮ้ยมายังไง
ผมอยากจะบอกว่าเสียงเชียร์กระหึ่มขนาดนี้ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ
ก็รู้ว่าไม่ได้มาคนเดียวแล้ว
อ้าว ให้พี่เข้าสคริปต์ก่อนได้ไหม ก็ดูฝั่งนั้นดูจะดูได้เห็นว่านำอยู่16แต่คิดว่าจะนำได้ตลอด
คือพูดก็พูดไปนะครับแต่ว่าฟอร์มของทีมสีน้ำเงินของผมเนี่ย Blue Devil เนี่ย คือมันความไวของปีศาจนะครับผมเข้าใจปะ คือแบบคือ ส้มแบบเปรียบอันนี้เหมือนส้มจีนอ่ะส้มเช้งส้มจีนอะไร
โอ้ยโทษนะ มีอยู่ตาเดียวยังจะมาขิงอีก
ขอโทษครับตาเดียวเนี่ยเอาไว้โฟกัสนะครับตาใหญ่ๆเนี่ยของคุณตาเล็กทั่วถั่ว นะฮะมันไม่ได้ครับ
พูดจาแบบนี้ ขอเรียกกองกำลังเสริมขอเสียงให้กับทีมเชียร์ลีดเดอร์สีส้มหน่อยแล้ว
กิ่งกระเด้งพร้อม กิ่งกระเด้งพร้อม สามสี่ กิ่งกระเด้ง ดังๆอีกได้ไหมคะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสอง หกเจ็ดแปด Orange Monster ขอบคุณค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองไปแล้วค่ะ
ขอเสียงให้กับ Orange Monster เป็นไงล่ะ
ก็ดีนะครับ
เป็นไงล่ะ
ผมว่าก็ภาพรวมโอเคเลยฮะ ลายเต้นโอเคครับ แต่ว่าพลังอ่ะ เดี๋ยวต้องรอดูสีผม ต้องรอดูสีผมครับพี่โอ
เอ้า ทำไมไม่พูดออกมาก่อน
ไอ้นะ
ขิงออกมาเลย
นี่เดี๋ยวเราดู ความสวยความเป๊ะเนี่ย เรื่องหุ่นต้องให้เขานะครับ Blue Devil นะครับผม
เอาเป็นว่าสีส้มก็ช่วยกันส่งเสียงเป็นกำลังใจให้ฝั่งนั้นหน่อยละกันนะฮะ
ขอบคุณที่ส่งเสียงเชียร์ให้นะครับ
ไม่รู้ว่าเขาจะเต้นได้แบบสีเราหรือเปล่า
เอามา ไหนขอเสียงให้ลีดสี Blue Devil หน่อยเร็ว มาเร็วมาก มา โชว์ให้เขารู้ว่าเรามันสวยมันปังขนาดไหน step มา
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นี่ขนาดแค่นับเลขนะคะนี่ยังมี energy แบบนี้เลย
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริง
สวัสดีค่ะ พวกเรา Blue Devil Blue Devil น่ารักไหมคะ We นี่ Cheers! Blue Devil น่ารักพร้อม ใจเย็นๆกันใจเย็นๆกัน สู้ซ่าพร้อม พร้อม สามสี่
สู้สู้ซ่า
สู้ซ่าสู้สู้ซ่าซ่าปาตังกาปาตังเกหนูอยู่สีนี้ Blue Devil we so cute จะสะโพกติวติวปล่อยหัวใจแต่ตะฟิวไหนคนคิ้วคิ้วขอเสียงกรี๊ดกันหน่อยเร็ว แล้วก็ขอเสียงให้ดังๆกับพิธีกรภาคสนามของเราเมื่อสักครู่ได้ไหมคะ
ต้าห์อู๋และคริสตินโอ้โหแบบจิกกัดกินกันไม่ลง
บอกแล้วสองคนพูดเรียกว่าอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าจะเป็นการแข่งขันของ
เรื่องนะครับหนึ่งอย่างก็คืออย่าเดินตัดหน้าสแตนเนาะเวลาที่เล่นเกมกันอยู่ หรือว่าการแข่งขันกันอยู่
ใช่ เพราะว่าเราจะมีกล้องเก็บภาพจากฝั่งต่างๆนะคะ อาจจะรบกวนขอความร่วมมือทุกท่านนะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะ วันนี้เราอยู่กันกับ Pepsi Presents OLYMPOP นะคะ ระหว่างนี้ เดี๋ยวเราจะให้ทีมต่างๆนะคะ รีบมาเลย
เออฝั่งนั้นก็พร้อมเหมือนกัน Orange Monster ก็พร้อมเหมือนกัน อ่ะ กลับมาที่แชร์บอล
ได้
ไม่ใช่การแข่งขันอีกรอบแต่เป็นครึ่งหลัง
ใช่เป็นครึ่งหลังครึ่งหลัง
นักกีฬานะฮะรบกวนลงสนามได้เลยครับ
โอ้ย ตอนนี้เขากำลังประชุมกันอยู่ ระหว่างนี้รอดูเฟซเทพไปก่อนนะคะ ดูสิ
นะครับมีทิกเกอร์ทีมกันและกันจาก Proxy นะครับ นี่คือทีม บาสเกตบอล All Star ของทีม
Orange Monster
Orange Monster ใช่ครับ
ส่วน Blue Devil นะคะ เรามีอองรีพ็อกซี่โดลบินจังสแลปพิสแพทและโวินจาก Atlas อลันคอปเปอร์มาร์คจากบัสแมทและน้องชีสจากไดส์นะคะ AI จาก ATK พร้อมจาก F1 และแจ็คกี้จากรินและกราฟิกจากโซล่า
ดูจากตัวนักกีฬาแล้วนะครับ ทีมฝั่ง Blue Devil เนี่ยก็มีน้องเออร์วินที่มีส่วนสูงเป็นอาวุธนะ
จริง
196 เซนติเมตรนะครับ
ดีนะเนี่ยที่เมื่อกี้
เสียงเล็กออกจากหัวหน้าสีดีนะครับ
ไม่เสียงนี่เล็กเอง
พี่นนท์ครับงานยิ่งเริ่มเสียงยิ่งแบนไปเรื่อยๆนะครับ พี่นนท์ครับ พี่นนท์
เล่นบาสกันดีกว่า
ไป Blue Devil ไปพี่นนท์ครับ
นนท์ครับ
เอาอยู่ไหนลูกอ๋อ
ผมว่า
มาแล้วครับผมมาแล้วครับผม
พี่นนท์นั่งเก้าอี้ผู้สูงอายุรอก่อนดีกว่าฮะ
มีเก้าอี้ผู้สูงอายุด้วย
รบกวนนั่งเก้าอี้ผู้สูงอายุต่อไปนะครับผมไม่ต้องพูดอะไรแล้ว
ไม่เขาบอกให้หัวหน้าสีนั่งคุณก็มีเก้าอี้นั้นคุณก็ไม่พูดให้ดูหัวหน้าสีคุณซะก่อน
พอดีว่าผมเนี่ยอยากจะอยู่ใกล้ลูกทีมให้ได้มากที่สุด
อ๋อ ตอนนี้นักกีฬากำลังวอร์มร่างกาย
เอาละนักกีฬากำลังวอร์มร่างกายแล้วเวลาที่ดีที่สุดนะครับผมใครอยากจะเก็บ moment อะไรเชิญได้เลยนะครับผมโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ
เส้นของสนามนี่คือเส้นนี้ใช่ไหมครับ เส้นนี้นะครับไปถึงเส้นนู้นนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะเดี๋ยวให้นักกีฬาทั้งสองฝั่งวอร์มสักเล็กน้อยพี่ดาว
ได้แต่ว่าเด็กๆลูก เส้นขอบสนามคือเส้นนี้นะคะคนดี
เส้นนี้ฮะ
พี่จังฝากบอกขึ้นด้วยนะ
ชื่อ
ฝากบอกน้องดีกว่าน่าจะน้องเนาะโอเค เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ชื่อ
เส้นนี้เน็กเส้นนี้ เแล้วก็ลากไปนะฮะ
อ่า เป็นเส้นสี่เหลี่ยมนะครับ
แล้ว
เอาครับกรรมการเรียกทั้งสองฝั่งมาแล้วนะครับ
ครับผม
ก็แน่นอนครับเราเห็นมีการวางแป้นไว้อย่างนี้นะครับเรากำลังจะรับชมการตีไก่กันจะบ้าเลย
ใช่จะตีไก่เฮ้ยบาสเกตบอลเออ
ผมบอกเลยว่านี่จะเป็นหนึ่งในกีฬาที่ควักจิตวิญญาณนักกีฬาจากศิลปินมาให้ทุกคนได้ดูกัน
ถูกต้อง
เพราะว่าหลายๆคนน่าจะคลั่งไคล้แล้วก็ชื่นชอบกีฬาชนิดนี้นะครับ
ครับ
โอ้โหนี่เอาจริงแค่วอร์มก็เห็นทรงที่ดีแล้ว
ใช่ใช่ทุกคนดูเก่งมากนะ
แล้วผมก็สังเกตเห็นว่ากัปตันทีมสีน้ำเงินดูมีความอยากเล่นพอสมควรนะฮะ
ครับผมเพราะว่าเขาบอกแล้วเขาสูง180กว่านะฮะ
นี่ฮะ
ครับ
มีคนที่น่าจับตามองด้วยนะครับ อ้าวสวัสดีพี่ออสครับสวัสดีพี่ออสครับผม
พี่สวัสดีพี่โอ๊ตครับพี่
เปิดเก้าอี้ให้พี่โอ๊ตนะ
พี่ออส อันนี้วงไหนครับ อันนี้มาจากวงไหนครับพี่
มี
เอาละครับขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองฝั่งก่อนเลยนะครับ
นักกีฬาสองฝ่ายจับมือกันฮะ
ครับผม จับไม้จับมือกันฮะ โอเค
เดี๋ยวที่น่าสนใจครับในฝั่ง Blue Devil นะครับ
ครับ
มีสองหนุ่มจากวง Atlas ถือว่าเป็นตัวเต็งนะครับ
ใช่ครับ
น้องแพทแล้วก็น้องเออร์วินครับ
โอ้
สองคนนี้น่าจะความสามารถในการเล่นบาสโหดมากนะครับ
ผมเห็นน้องเออร์วินมี dunk ด้วยฮะ
ส่วน Orange Monster นะครับ
ครับ
ตัวตึงครับมีพีมวสุครับ มีจังเพอร์เซสนะครับ และจากแอตลาสครับมิวอนครับ
โอ้
แต่ผมบอกเลยว่าอย่าประมาทคนอื่นๆทุกคนมีความสามารถเมื่อกี้ตอนวอร์มเห็นแววจริงๆนะครับ
ฮะ ใช่ดูทุกคนเป็นทุกคนเก่งอ่ะใช่ครับ
แล้วก็เราได้กูรูบาสมานะครับสวัสดีอีกครั้งนะครับพี่โอ๊ตปราโมทนะครับผมสวัสดีพี่โอ๊ตนะครับพี่
สวัสดีครับพี่กำลังเหม่อเลยฮะ
ตอน ขอบคุณมากครับพี่ อ๋อนี่ ครับ Blue Devil แล้ว3แต้มน้องแท็ ให้มาเออร์วิน แล้วอุ้ยจังหวะเดียวสวยชูซู ไม่ลงครับฮอปเปอร์ แล้ว ยังได้ครับยังเป็นบอลบุกชู ซูมาร์คคริสครับล้นออกมา แล้วโอ้โหยังเป็น Orange Monster ครับชู ซู กินจากโกเซสครับ โอ้ นี่คือความมันของบาสครับชูดปุ๊บหยุดปั๊บครับ Blue Devil น้องแท็บแอตลาสลุยให้มาเออร์วิน เล่ ไม่ได้ แล้วมีฟาวครับ
ครับ
ฟาวตอนลูกจุดโทษครับ
ใช่ครับ
1คะแนนครับ
ครับ
เออร์วินครับ เวลาชูดจุดโทษเหมือนง่ายนะ
ใช่ใช่แต่กดดันนะ
แต่มันจะมีแรงกดดันเพิ่มพลังเข้ามานะครับ
ลองครับ
แต่เออร์วินเนี่ยเอาจริงผมเพิ่งดูเขาแข่งบาสเก่งมากเลยนะ
อ๋อ
เดี๋ยวต้องดูครับเออร์วินบอกว่าขอแป๊บ
เอ๊ยยังไงนะอ๋อแป้นเอียงแป้นเอียงอ่า
ระยะ ใช่
เอ๊ะจะขอสูงทำไม
นี่ฮะ สมกับการเป็นตัวเต็งนะไม่สังเกตไม่รู้นะอันนี้นะ
เออใช่
นี่ฮะ
เรียกลูกประสบการณ์ให้แบบนี้
ซึ่งถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราจะให้กัปตันทีมสองฝั่งขึ้นไปนั่งแล้วก็ถือตะกร้าไว้นะครับ
เฮ้ย แชร์บอลเดิน
แชร์บอล เอาครับ free throw ครับ
พร้อมฮะ
เออร์วิน Blue Devil โต
โอ้
อีกหนึ่งครั้งครับ
พลาดไปครับครั้งแรก
แล้วโอ้ยังไม่ลงโอ้โห ทีมวสุ มา fast break fast break แล้ว เออร์วินสวนหุยโล่งๆแท็กขึ้นแล้ว มาครับ น้องแท็บแอตลาสครับ
2-2ฮะตอนนี้
แล้วอุ้ย คอปเตอร์ 3 คะแนนแรกประจำวันนี้
โอ้โหแล้วแม่นมากครับสวยมาก
สุดยอดครับ โอ้โหเอาเว้ย แล้วลุยมาฮาร์ดน้องฮาร์ดยกสวย มาครับบลูเดวิล โอ้โหดูฮะ เนี่ยเวลายังสั้น เมื่อกี้เราโดนส่งสัญญาณมาว่าอ้าวเดี๋ยวเออร์วินก่อนเออร์วินอุ้ยสวยโอ้คอปเปอร์เออร์วินแล้วยังไงเราดูชูสาม โอ้โห แล้วเออร์วิน
โอ้เลยครับแล้วสวยครับดอกนี้ทางด้านของเออร์วิน
เป็นของ Orange Monster ครับ
ครับ
ผู้ตัดสินบอกว่าน่าจะขอมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับอย่างนี้ เปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้ครับผู้ตัดสินบอกเปลี่ยนได้ครับ
เปลี่ยนได้ครับ
มีน้องเน็กซ์น้องเจษน้องคิน กรมาด้วยครับครับผม ก่อนจากวง Proxy นะ มีคิมธนชัยคิมนี่นักกีฬาฮอกกี้นะระดับเยาวชนทีมชาติอุ้ยแล้วลุยสวยลุยยังได้ครับแต่ว่าต้องส่งแล้ว แล้ว วนออกไปทีมสุปล่อยแล้วแหวกมาน้องคิมโดนบล็อกไว้เออร์วินครับโอ้โหนี่ตัวสำคัญเลยครับ rebound ได้ตลอดอ้าวแต่ว่าไม่เสียเอาไปยังไง โอ้โห เบียดไว้แล้วก็ออกไปครับ
ครับ
next ครับ next ยังได้ครับ
ได้อยู่ไหม
เป็นของ Orange Monster ครับอ้าวแต่ว่าผู้ตัดสินบอกว่าบอลน่าจะข้ามเส้นไปแล้วครับ
อ๋อ
Blue Devil ขอเปลี่ยนบ้างครับ
ครับ
และฝั่งของ Blue Devil
ต้องโอ้โห หล่อ
คือหลายๆคนนะ
ฮะ
ตอนที่เรามาตอนเปิดอะ
อ่า
ทรงเขาศิลปิน
ใช่
แต่ตอนนี้ทุกคนแปลงร่างเป็นนักกีฬาไปแล้วเรียบร้อย
แบบเต็มตัวด้วยโอ้โหสุดยอดมาก
กับกราฟิกเข้ามานะครับในฝั่ง Blue Devil สิครับแล้ว อ้าว Blue Devil ใต้แป้นอ้าวยังได้ครับ
เออ
เอาครับ เป็น Blue Devil ครับ
ครับ
ช่องว่าง3คะแนนครับตอนนี้ Blue Devil ให้มาอ้าวยังมีครับเออร์วิน
ดู
ชู ตู ลงครับ มาครับสวนมาครับเจ็ตของ Orange Monster
เออ
แล้วซ้ายลุยแหวกตีโยโอ้โห แล้วไปครับ Blue Devil เอากราฟิกเอาเฮ้ยผิดฝั่งทีวสุ
อ้าว
ฝากขวามาน้องเจ็ตให้เอาติดกันเองนิดหน่อย Blue Devil สวนมาครับ
ไป
น้องแคทครับ แคทบอกเพื่อนใจเย็นครับ
อ่าพักหน่อยครับ
shot clock นี่ก็มีเวลา 24 วิไม่ต้องรีบขนาดนั้นได้นะครับแล้วสาม
ครับ โอ้ย
เออร์วิน rebound อีกแล้วเอาดู
อ้าว
เป็น2แต้มบวกกับจุดโทษครับ
สองใช่จังหวะนี้
นี่แหละคือ free throw นะครับ
ครับ
สีน้ำเงินมีน้องพร้อมลงมาด้วยนะครับแต่ตอนนี้มาลุ้นครับ free throw ครั้งนี้ โอเคครับโอ้โหสุดยอดจริงๆขึ้นเร็วมาสวยสวยมากแล้วอ้าว
แม่นเลยครับสำหรับเออร์วิน
traveling ครับรับบอลได้น้องก้าวไม่เกิน2ก้าวนะ
ครับผม
หรือว่า walking
ใช่ใช่ใช่
เอาครับ Blue Devil ครับ
ครับ
โอ้โห
โอ้โหทักษะเหลือร้ายครับ
ความสามารถ
นี่
น้องแพทให้มาเออร์วิน แล้วเออร์วินยัง สวยมากสวยมากแล้วคิงย้อนกลับมา แน่ชูด อูชุดกับหลังไม่ง่ายนะท่าสวยมากนะครับเมื่อกี้แล้วเออร์วินมาแล้วครับเออร์วิน
โอ้ย
แม่แผ่วปลายไปนิดเดียวเท่านั้นเองน่าเสียดายนะครับ
ใช่ครับผมตกครับจริง
ตกลงแอตลาสนี่ วงดนตรีหรือว่าทีมบาสเกตบอลครับ
คือแต่ละคนเก่งมากนะ
โอ้โห เอาครับ สีส้มมีเปลี่ยนตัวนะครับ Orange Monster ครับ
ครับ
เหลืออีกประมาณ4นาทีนะ3นาทีนิดๆนะครับ
ใช่ครับ เปลี่ยนได้นะ
แต่ว่ามี2
เปลี่ยนตัวอ๋อไม่ขอครับเปลี่ยนตัวครับโอเคครับ
เปลี่ยนตัวนะฮะ นี่ไง คือ ช่องว่างตอนนี้6คะแนนครับกำลังจะเป็นบอลของ
ครับ
Orange Monster Blue Devil ก็อยู่แดนตัวเองมาเลย
ใช่ครับ
มีเปลี่ยนครับมีเปลี่ยนนะครับ
พักเออร์วินก่อนนะครับสำหรับพี่นนทนนท์นะ
เอาครับ Monster พาบอลเลยครึ่งสนามมาแล้วครับให้มา น้องเปา มองแล้วแต่ว่าดึงจังหวะไว้ยังไงให้มาโอ้ยข้ามน้องพร้อมมาครับสวนอีกแล้วครับน้องแท นโดนขวางไว้ จังหวะ2เก็บได้ครับแมดด็อกย้อนกลับมาน้องพร้อมออกขวาไปน้องแทนครับ น้องแทนดึงจังหวะหลอกจะแหม step back ถอยแล้วโอ้โห ชวนอีกทีหนึ่งเจ้าเอ้ย เอาแล้ว
สวนไหม
Orange Monster อ้าวสีสังให้มายังได้ครับโบโบ มีกันครับ
ไปครับ
พาบอลเลยครึ่งบาสนี่ถ้าเลยครึ่งแล้วจะกลับไปไม่ได้นะ
ใช่ครับ ต้องบุกให้ได้บังคับบุกนะฮะ
นี่ฮะน้องเปาจากวงแบมนะครับ แล้ว น้องเปาเอาไงดีย้อนกลับมาก่อนโอโบ
คืนไปก่อนคืนไปก่อน
โอโบโอ้โหดูการคุมโซนของสีน้ำเงินครับนี่ครับมียั่วแท็บบอกชูดเลยไหมชูดเลยไหมแต่พลิกมาสวยน้องกัน
ได้
rebound ได้แล้วจังหวะสองแยกกันอยู่ตรงนั้นผู้ตัดสินบอกฟาวล์ ขอเวลานอกนะครับสีน้ำเงินสีน้ำเงินขอเวลานอกครับกับตันนนท์ขอเวลานอกนะครับ
ครับ ครับ ไป
เหลืออีกประมาณ2 นาทีนะ
ใช่ครับแต้มก็นำอยู่นะสำหรับทางด้านของ Blue Devil นะครับ เราเห็นสไตล์การทำทีมของกัปตันนนท์อยู่แล้ว
ครับ
ต่อให้แต้มนำแค่ไหนเขาก็จะขอเวลานอกไปคุยกับทีมทีมท้องสำคัญมาก
ใช่แล้วก็กระจายกันเล่น
ใช่ใช่แบ่งกันเล่นนะ
ให้ว่าดูแบบในมุมของนักกีฬามีความกระหายทุกคน
ครับ ใช
นะค่รับอันนี้ผมไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าเรากำลังดูศิลปิน T-Pop แข่ง เพราะว่าเหมือนนักบาสกันหลายคนมากๆนะครับ
เก่งมากทุกคนเก่งมากจริงครับ
อันนี้ครับดูภาพชัดเทคนิคของแต่ละคนเนี่ยคือแบบนี่ฮะถ้าเราดูจากไฮไลท์ครับ
แพรวพราว นี
เนี่ย
่
โอ้มี fake หลอก แล้วชูตไกลตอนนี้นี่ก็คืออันนี้น่าจะเป็น3แต้มที่เราได้เห็นกันเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้โห อาจารย์แล้วเป็นตัวตึงคือตึงจริง
ตึงจริงเก่งจริง
แต่คนอื่นๆก็ตึงเหนือคาดเช่นเดียวกันนะครับ
ถูกต้องมาดีเหมือนกัน
นี่ฮะ เออร์วินครับ
วินนี้ต้องบอกว่าฝีมือดีมาก
ถึงตลอด
ใช่ใช่คือโหดมากครับ
โอ้นี่ฮะจังหวะไฮไลท์ของ น้องแท็นะครับ
ครับ
ไปกับบอลได้แบบ smooth ต้องใช้คำนี้ลื่นไหลเลยนะครับ
เหมือนเป็นตัวส่วนกลับของทีม
แล้วนี่ฮะดูเทคนิคของพิมพ์วสุครับไม่ธรรมดาจริงๆครับ
ความเร็ว ทีมนี่ร้ายมากจริงๆครับพีมวสุร้ายมากครับ
จังหวะชูตของคอปเปอร์ครับ
ครับ
ตอนนี้สีส้มครับพร้อมแล้วนะครับพี่เจษให้แล้ววนพลิกหาไม่มาแล้วชูต
โอ้
ทีมวสุครับ
โหเหลี่ยมบาสแกดีจริงๆครับสำหรับน้องพิมวสุนะ
แล้วบลูเดวิล
ครับ
น้องแท็
มา
โอ้มีตัวสกรีนช่วยครับ
โอ้
ให้มาสวยครับ แล้วยัดเข้ามาโอ้ยโดนมือหรือเปล่าเอาผักนี่ผักครับฟาวนะครับ
อ๋อ ครับ
ผลไม้ก็ฟาวครับผักก็ฟาว
แน่ไม่ใช่แบบ
เอาครับแมดดอกซ้ายมาแล้ว
ครับ
วงในปึ๊บปั๊บวน
ฮึบ ม้วน
จังปึ๊บขวาอ้าวแมดดอกแมดดอกมองเพื่อนแป๊บเดียวโดนแย่งแล้ว Orange Monster โยกลงทีมมาสู่ไหม้
โอ
โอ้ต้องหนีออกมาก่อนทีมมาสู่ให้มา พี่คินครับ
โอ้ทักษะครับ
พี่คินให้แล้วแหวกฮาร์ดแหวกโอ้โห
สวนแล้วฮะ
โอ้โหเฮ้ยเร็วเฮ้ยเร็วเฮ้ยเฮ้ยแล้ว
สวนแล้วฮะ อย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นะฮะนี่ครับความสำคัญของทีม
แฮปแอตลา
ที่โอ้โหสุดยอดมากครับ
เอาครับช่องว่างเป็น6คะแนนหนึ่งจังหวะหลอกน้องเจษน้องเจษไปต่อน้องเจษอ้าว
อ้าวฟาวฮะ
มีเสียงนกหวีดครับ
โอเคครับ
ผู้ตัดสินบอกให้จุดโทษ2ครั้งครับ น้องเจษแอตลาสครับ
ใช่ครับ เชียร์ทีมฟุตบอลนะครับ
ครับ
อยู่
ชื่อซุปเปอร์ ไม่เป็นไรได้ครั้งหนึ่งได้ครั้งหนึ่ง
ไม่เป็นไรครับมีแค่ตัวอีกลูกหนึ่งครับ
ได้แล้วเรียกฟาวล์นะครับ ทีมวัสสุ อีกครั้งครับไม่เป็นไร ครั้งที่สองครับ ทีมวัสสุ แล้วบลูเดวิล พี่จำมีแมดดอกเรียกพี่จำไปเองไปเองเอาแล้วเข้ามาแล้วออกขวาไปแล้วชูดแจ็คกี้ติดครับ
ไปครับ
แล้วก็หมดเวลา พี่ดาวกับพี่ท็อปแท็บเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
ครึ่งแรกก็จบไปแล้วสำหรับ การเห็นความสามารถทางบาสเกตบอลของวงการ